สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 FDA ของสหรัฐนั้นได้อนุญาตนะครับให้ดำเนินการทดลองทางคลินิกกับมนุษย์เป็นครั้งแรกและก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงวงการเทคโนโลยีทางการแพทย์ระดับโลกเมื่อ Neuralink นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านการพัฒนาเทคโนโลยีระบบประสาทของสหรัฐที่ก่อตั้งโดยอีลอน มัสก์ได้เปิดเผยผ่านบัญชี Twitter เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA ได้อนุมัติให้ทางบริษัทนั้นสามารถดำเนินการทดลองทางคลินิกในมนุษย์เป็นครั้งแรกความเคลื่อนไหวนี้แสดงถึงความก้าวหน้าซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะทำให้เทคโนโลยีของทางด้าน Neuralink สามารถช่วยเหลือคนจำนวนมากได้ในอนาคตโดยทางบริษัทนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการทดลองที่จะเกิดขึ้นบอกเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดรับอาสาสมัครและจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ ขณะที่ผู้ที่ก่อตั้งอย่างอีลอน มัสก์ออกมาแสดงความเห็นหลายครั้งว่าเขามักจินตนาการว่าการปลูกถ่ายสมองคนสามารถรักษาโรคต่างๆได้เช่นโรคอ้วนโรคออทิสติกโรคซึมเศร้าและโรคจิตเภทหรืออาจเป็นไปได้ถึงการใช้ระบบประสาทสั่งการอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆหรือว่าการส่งกระแสจิต อีลอน มัสก์เคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2565 ว่าเขามั่นใจในความปลอดภัยของอุปกรณ์และก็เต็มใจที่จะฝังอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ในตัวลูกๆของพวกเขา เขายังคาดการณ์ว่า Neuralink จะได้เริ่มทำการทดลองในมนุษย์อย่างแน่นอนหลังเพิ่งเริ่มยื่นเรื่องขออนุมัติจาก FDA เมื่อต้นปี 2565 ขณะที่ FDA เคยออกมาชี้ให้เห็นข้อกังวลหลายประการเกี่ยวกับการทดลอง Neuralink ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขก่อนที่จะอนุมัติการทดลองในมนุษย์เช่นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมในอุปกรณ์และความท้าทายในการดึงอุปกรณ์ออกอย่างปลอดภัยโดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อสมองนะครับอย่างไรก็ตาม Neuralink ยังอยู่ระหว่างการถูกสอบสวนกรณีนำชิปออกจากสมองของลิงโดยไม่มีมาตรการควบคุมที่เหมาะสมและการละเมิดสวัสดิภาพสัตว์ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการทดลองขณะที่ทาง Neuralink นั้นยังไม่มีการออกมาให้ข้อมูลหรือความคิดเห็นใดๆนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อสหรัฐโดยทางด้าน FDA นั้นไฟเขียวให้บริษัทของอีลอน มัสก์สามารถที่จะฝังชิปในสมองคนนะครับนั่นก็คือทางด้านบริษัท Neuralink ซึ่งเป็นบริษัทด้านการพัฒนาเทคโนโลยีระบบประสาทของสหรัฐเนี่ยครับที่ทางด้านอีลอน มัสก์นั้นก่อตั้งขึ้นแล้วก็พยายามที่จะอธิบายให้มนุษย์นั้นเข้าใจอยู่หลายครั้งนะครับว่าการฝังชิปในสมองมนุษย์นั้นอาจจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับมนุษย์ได้และก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของการสั่งการเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยครับได้ดียิ่งขึ้นในกว่าการใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะมีการทดลองในมนุษย์ก็น่าสนใจเลยทีเดียวกับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ครับ